ครับเพื่อนๆครับสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับตอนนี้อยู่กันกับเต็นท์รถประพบยิ่งรวยนะครับกดติดตามมาเลยใครอยากได้รถสวยราคาถูกนะคันนี้มาแนะนำตัวดาว3แฉกนะผมบอกเลยครับว่าคันนี้ออกห้าง3ล้านกว่าย้อนไปเมื่อ10กว่าปีที่แล้วนะทุกท่านคงอยากได้มากครับกับรุ่นนี้นะตัว e 200นะครับ มีแต่คนแบบโอ้โหสนใจมากนะเพราะตัวรถมันสวยมากตอนนั้นนะแต่ด้วยราคาที่มันสูงนะครับใครที่จะเป็นเจ้าของหรือจะเข้าไปดูในโชว์รูมป้ายแดงอ่ะโอ้โหเหนื่อยมากนะครับเพราะราคาตอนนั้น3ล้านกว่าสมัยก่อนนะแต่วันนี้ผมมาบอกเพื่อนๆแบบนี้ครับรถคันนี้มาอยู่ในรถมือสองแต่สิ่งที่ท่านจะได้กับรถคันนี้เหมือนกับท่านได้ไปดูสภาพป้ายแดง ในโชว์รูมตอนออกใหม่ๆ3ล้านกว่านะครับเดี๋ยวผมมาบรรยายให้ฟังว่าทำไมผมถึงบอกกับเพื่อนๆแบบนี้รถคันนี้เอาลำดับแรกก่อนเลยนะ รถคันนี้วิ่ง 70,000 กว่ากิโลนะครับเป็นตัวรถปี 09 e 200นะครับยางใหม่4เส้นปี 2024 นะครับไฟหน้าเป็นตัวแปลงเป็นตัวใหม่เรียบร้อยแล้วโฉมใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับกระจังหน้าเป็นตัวธนูสปอตไลท์มาพร้อมหมดด้านล่างนะครับคันนี้บอกได้คำเดียวครับที่มีที่ติมีอย่างเดียวเลยครับ ติว่าทำไมผมถึงขายถูกเหลือเกินนะครับแต่คุณภาพมาครับจอ 100% ครับบอกได้เลยคันนี้เป็นมือสองที่ผมกล้าการันตีว่าเป็นสภาพป้ายแดงทั้งภายในภายนอกเครื่องเกียร์ห้องเครื่องสะอาดสุดๆเลยเดี๋ยวผมมาเปิดให้ดูห้องเครื่องแป๊บหนึ่งก่อนนะคันนี้ต้องขอครับต้องขอใช้เวลาหน่อยนึงเลยด้วยตัวรถที่ผมบอกได้เลยครับว่าคุณภาพไม่ต้องพูดถึงครับห้องเครื่องสวยสะอาดรถเพิ่งเข้ามานะยังแทบไม่ได้เก็บทำความสะอาดเลยนะครับแต่เอามาวิดีโอเพื่อนๆได้เห็นคุณดูดิครับ ใครอยากได้รถสวยๆเครื่องแห้งๆนะครับบอดี้เดิมๆคุณมาคันนี้ครับไม่ผิดหวังแน่นอนครับสำหรับคันนี้มาบรรยายกันเลยครับเริ่มเลยนะฝากระโปรงสวยมากกันชนหน้าสวยมากเซ็นเซอร์กันชนหน้ามาทั้งหมด6จุดนะครับพร้อมตัวโครเมียมไฟผมบอกได้เลยว่าสวยเงางามเหมือนตาแมวเลยนะครับ แก้มสวยประตูสวยประตูสวยมีโครเมียมมาให้พร้อมกระจกมองข้ามพร้อมไฟเลี้ยวสะโพกซ้ายสะโพกขวาสวยกันชนสวยนะครับเซ็นเซอร์หลังมาอีก4จุดนะครับฝากระโปรงสวยครับนะสะโพกหลังสวยประตูสวยประตูสวยนะครับผมพูดได้คำเดียวครับว่าคันนี้แทบไม่มีที่ตินะครับได้ยางใหม่ด้วยนะยางปี 2024 นะครับเมื่อกี้ผมดูให้แล้วดอกยังเต็มๆขนยังเยอะๆอยู่เลยมาเปิดดูภายในภายนอกก็สวยคุณรู้ไหมว่าภายในเนี่ยมันที่สุดจริงๆรถภาษีปี 69 สมุดคู่มือครบทุกอย่างแล้วข้างล่างเนี่ย ตัดมาแบบพรมนะครับที่ปูเท้าเนี่ยเข้ารูปของเบนซ์โดยเฉพาะเลยนะครับออปชั่นคันนี้เดี๋ยวผมบรรยายเลยครับเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าพร้อม memory นะครับพวงมาลัยไฟฟ้า cruise control นะครับหน้าจอเรือนไมล์เป็นแนวสปอร์ตรถวิ่ง 70,000 กว่าโลนะครับเป็นตัวโครเมียมนะครับ CD MP3 ครบหมดนะครับเป็นหน้าจอตัวใหม่หมดแล้วแอร์ดิจิตอลนะครับม่านหลังไฟฟ้า ผมบอกเลยเบาะเนี่ยสภาพป้ายแดง 100%แผงข้างก็สวยสภาพป้ายแดงกันเลยครับนี่ครับและมีที่บังแดดตรงนี้ด้วยนะ ด้านข้างนะครับ ด้านหลังเป็นไฟฟ้า เบาะอย่างที่ผมบอกครับ สภาพป้ายแดง 100%ครับนี่ครับแอร์หลังนะต้องวิดีโอเร็วหน่อยครับเดี๋ยวมันเต็ม 5 นาที มาวิ่งมาทางนี้ต่อนะครับออปชั่นมาล้นๆครับกล้าบอกได้เลยครับคันนี้นี่ครับโหแอร์แบ็กมารอบคันนะครับเบาะหนังภายในทั้งหน้าทั้งหลัง ผมให้เป็นสภาพรถมือสองแต่ผมให้คะแนนเต็ม 10นะครับ ความสวยผมให้เต็ม 10 เลยไม่มีกั๊กครับนะนี่ครับแผงข้างพร้อม memory มาพร้อมหมดเบาะปรับไฟฟ้านะครับ แล้วก็สมุดคู่มือทุกเล่มมีอยู่ครบตรงนี้หมดภาษี 69 คุณดูพรมที่เขาตัดเนี่ยนะครับ วันนี้ผมถึงบอกครับ เป็นโอกาสแล้วครับ ใครกำลังมองหานะ ตัว e 200 รุ่นนี้อยู่ คันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่คุณพลาดไม่ได้ครับนะครับ cruise control อยู่ด้านบนนะครับระบบไฟอยู่ตรงกลางนี่ครับ ไฟฟ้าครับพวงมาลัยไฟฟ้าอยู่ด้านล่าง ใช้งานได้ครบหมดนะครับ แล้วก็มีตัว onboard เปิดปิดรับโทรศัพท์ได้ครบหมด ออปชั่นมาเต็มครับ ไม่ต้องห่วงครับสำหรับคันนี้กุญแจเป็นกุญแจน้ำเต้า 2 ดอกให้ด้วยโอ้โหก็ผมถึงบอกครับว่า สิ่งนี้แหละครับคือสิ่งที่คุ้มที่สุดของลูกค้าที่ได้คันนี้ไปนะครับ กับตัวเบนซ์นะ โอเคครับ ใครสนใจนะครับ ก็เดี๋ยวติดต่อผ่านทางน้องเซลจัดไฟแนนซ์นะ ผมจัดให้ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับบัตรประชาชนใบเดียวครับ เงิน 8 บาทจบทันทีสำหรับคันนี้นะ ยอดจัดทะลุอยู่แล้วครับ โอเคนะครับ ฝากไว้อีกหนึ่งคันนะ ใครสนใจก็เดี๋ยวติดต่อผ่านทางน้องเซลโอเคครับ ขอบคุณมากครับ